สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงาน KP ยิ่งเจริญทรัพย์ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา ถ่ายให้ท่านดูตัวรถ ของ Cat สามสองสาม GX เต็มๆนะฮะ วันนี้จะ ให้ได้ชมกันว่าตัวตนของ Cat สามสองสาม GX นะมันจะ มีอะไรบ้างที่ดู แล้วสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ Cat สามสองสาม GX เป็น ตัวใหม่นะฮะ เครื่องยนต์ สี่สูบเทอร์โบคู่ ช่วงล่างนะฮะ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว นั่นชมรอบๆรถนะฮะวันนี้ ไม่ได้ทำงานนะฮะ ก็เลยให้ท่านได้ชมกัน รอบๆรถนะ ตัวบุ้งกีนะฮะ บุ้งกีนี่ หนึ่งจุดสอง คิวเต็มๆนะฮะ ใหญ่มากครับ เหมาะกับงานขุดลอกขุดหนองอย่างดี นะท่านดูท่านดูเอานะฮะ ระบบ ของบุ้งกีของแคท ก็ถือว่าเป็นระบบบุ้งกีที่นิยมนะ นิยมกันมานานทีเดียว นะถ่ายให้ท่านดูเต็มๆนะฮะ ด้านหน้า แสงแดดวันนี้ จ้าเลยครับ แสงสะท้อนเลยนะ ดู ดูภายนอกนะฮะ โลโก้ โลโก้ก็เป็นโลโก้ใหม่นะฮะ ซึ่ง เป็นตัวใหม่ล่าสุดของแคทก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ ท่านได้ชมกันเต็มๆนะตัวรถนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มของ แคท โดยตรง นะฮะ นี่นะฮะ ดูครับปั๊มใหญ่ โล่งมากครับโล่งมากคือระบบของแคทตัวใหม่นี่จะเป็นตัวที่ตัดระบบสายไฮดรอลิก ตัวกรองน้ำมันนะฮะ ระบบสายโทรไฮดรอลิกจะถูกตัดออกไปถึง ขนาดประมาณเจ็ดสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ ท่านก็จะ ได้เห็นมันโล่งนะเหมาะ การซ่อมบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะฮะอันนี้ขนาดตัวปั๊มนะปั๊มแคท นะฮะ เดี๋ยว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  ปิดก่อน วันนี้แดดแล้วนะแดดแล้วนะเพิ่งแดดได้สองวันนะ ดินอาจจะยังไม่แห้งเท่าไหร่นะฮะที่ทำงาน บ่อหินบ่อดิน ก็เลยมาไลฟ์ มารีวิวให้ท่านได้ชมกันก่อนนะฮะวันนี้ตัวเป็นๆนะ ตัวเป็นๆนะฮะ ข้างนี้ก็จะเป็น ชุดของ หม้อน้ำนะชุดคอยต่างๆนะฮะชุด นะฮะมีระบบ ตัดอัตโนมัตินะฮะมีระบบตัด ตัดไฟ อัตโนมัติหรือที่เรียกกันว่าสป็อกล็อกนะฮะตัวนี้ แคททำมาเป็นอย่างดีนะฮะ จะให้ดูนะกรองก็เป็นกรองอากาศแบบ next gen นะฮะนี่ก็แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ที่ไม่มีน้ำกลั่นนะฮะแบตเตอรี่ ของแคท นะแล้วก็ อันนี้คือน้ำ หม้อน้ำปัดน้ำฝนนะครับ โล่งครับโล่ง